สวัสดีทุกคนเลยค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ช่อง 8bahtz ซีค่ะ วันนี้นะเซฟก็จะพาทุกคนนะคะมาดูเกี่ยวกับทีมทวิสลี่กันนะคะบางคนแบบอยากจะเล่นน้องต่อเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเล่นน้องทวิสลี่กับทีมโกโก้เนี่ยอย่างไรได้บ้างนะคะ ค่ะจากที่ได้ skill ให้ดูนะคะนะตอนนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับ combo ที่ว่าเน้นให้จบไวที่สุดนะคะ พยายามให้จบภายในสาม turn ค่ะ เพราะถ้าไม่จบภายในสาม turn เนี่ยทีมเรานะคะมีสิทธิ์ที่จะตัวแตกก่อนได้เนาะเนื่องจากว่าเราไม่มีสมบัติขนนกนะคะ ที่เป็นตายเกิดเนาะเราจะเน้น damage นะคะ เพื่อเร่งไป แล้วตัวที่ heal นะคะก็จะมีโกโก้กับตัวของเพียววิลานะคะ ที่จะคอย heal อยู่ ทีมนี้เนี่ยจะบอกว่าท็อปปิ้งอาจจะแน่นนิดนึงนะคะ ทุกคนเพราะว่าเราเนื่องจากว่าไม่มีขนนกกระจายเกิดเนาะเราก็เลยจะต้องอัดลดความเสียหายนะคะ ให้แต่ตัวเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าจะไต่ rank มูเนี่ยมันก็ต้องมีลดความเสียหายอยู่แล้วนะแต่นี้อาจจะแบบมากขึ้นไปอีกนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ทีมที่ตีเนี่ยเซฟจะตีเป็นทีมอ่าโฮลี่โกโก้นะคะ แล้วมีตัวของดอกไฟไฟเนาะเพราะเป็น heal เดี่ยวนะคะ แบบ heal หลักๆเลย หลักๆนะคะการ skill จะเป็นโกโก้นะนางฟ้าทะเลอ่าแล้วก็ราชินีน้ำแข็งนะคะทวิสลี่และเพียวเวลา เซฟจะบอกทุกคนว่าระวังนะคะว่าถ้าเกิดไม่จบภายในประมาณสาม turn เนี่ยเรามีสิทธิ์แพ้ได้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเราเจอราชินีน้ำแข็งสาย cool time เนี่ยบอกเลยว่าบางทีทวิสลี่เรานะคะ จะโดนแช่แข็งหรือเพียวเวลาเนี่ยจะโดนแช่แข็งก่อนที่จะ skill หรือกำลัง skill แล้วโดนแช่แข็งนะคะ จะทำให้ skill นั้นเนี่ยโมฆะไปในทันทีทุกคน นะคะ อันนี้เซฟ test กับตรง tier มาสองนะกับมาสามนะคะ ในวันนี้เลยแล้วสดๆร้อนๆเลยนะคะ ทีมนี้น่าเล่นนะคะทุกคนแต่ว่านั่นแหละอย่างที่เชฟบอกนะคะว่าท็อปปิ้งอาจจะแบบค่อนข้าง fix นิดนึงอ่ะถ้าเจออีกฝั่งนึงเป็นเพียเวลานะคะ มีโอกาสชนะสูงค่ะ แต่ว่าเราจะติดปัญหาตรงที่พายฟักทองเนาะเพราะว่าแท้งเราเนี่ยจะเป็นแท้งเดี่ยว และตัวของราชินีน้ำแข็งกับตัวนางฟ้าทะเลเนี่ยมันชอบไปอยู่ข้างหน้าทุกคนก็ไม่รู้เป็นอะไรนะคะ นี่เห็นไหมยิงไปปุ๊บนะคะ นี่จังหวะนี้นะคะ ถ้าเกิดเพียงเวลาใครที่แบบอ่า skill ช้าไปใช่ไหมที่แบบรู้สึกว่าเอ้ยมันติดติดขัดขัดกันหรือเปล่านะคะบางทีฝั่งนู้นแช่แข็งมาปุ๊บแล้วเราใช้ skill นะก็จะแบบโมฆะไปทันทีแต่ถ้าเรายิงตัว damage เขานะคะ หายไปก่อนได้เนี่ยจะเป็นผลดีกับทางทีมเรามากๆเลย ค่ะ อ่าถ้าทุกคนเห็นท็อปปิ้งทีมเซฟอาจจะดูแปลกๆหน่อยทุกคนก็ไม่ต้องตกใจไปนะคะ เพราะว่าอันนี้เซฟปรับให้มันเข้ากับทีมของเซฟมากที่สุดเนาะทุกคนไม่ต้อง fix ตามนี้ก็ได้นะคะ ในส่วนของท็อปปิ้งสามารถปรับเปลี่ยนนะคะ ได้ตามทีมของแต่ละคนเลยใครอยากให้ตัวไหนออก skill ลำดับที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ สามารถเรียงได้เลยเนาะหรือว่าเอ่อถ้าเกิด skill ช้าไปอ่ะเติม cool time ไปสักหน่อยนะคะ หาท็อปปิ้งที่แบบมาใส่แต่ว่ามันจะ fix เรื่องลดความเสียหายนิดนึงนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆก่อน นะคะเซฟเปลี่ยนท็อปปิ้งใหม่อ่าแล้วอย่าลืมนะคะเช็คท็อปปิ้งด้วยเมื่อของเซฟมาเห็นไหมท็อปปิ้งมันหายไปชิ้นหนึ่งนะคะทุกคนบอกเลยมันมีผลมากๆเลยนะคะ อ่ะมาลองวัดกันดู ถ้าเราเจออีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นตัวของน้องเคฟสตอรี่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าเป็นอย่างไรนะ เคฟสตอรี่นะคะขึ้นชื่อในส่วนของมี buff นะคะลดความเสียหายเพื่อนเพิ่มสองตัวเนาะ โอเคค่ะเห็นไหมคะ skill ไปค่ะยิงปืนไปค่ะ อ่ะจังหวะนี้นะคะบางทีเนี่ยเราจะโดนแช่ ตอนใช้ skill พอดีนะคะถ้าเจอราชินีน้ำแข็งสาย cool time เนาะตัวทวิชลี่จะโดนแช่พอดี รีบยิงค่ะ เพียงเวลาเห็นไหมปุ๊บน้ำแข็งฝั่งนู้นขึ้นพอดีถ้าเพียงเวลาเรานะคะขึ้น skill ช้ากว่านี้นิดนึงหรือว่าหายน้ำแข็งหาย stun ช้าเนี่ยทุกคนบอกเลยว่ามีผลเสี่ยงมากๆนะคะที่จะไม่สามารถใช้ skill ได้ทัน อันนี้ก็เลยนะคะเป็นสาเหตุที่บอกว่าทำไมจะต้องมีเอ่อ cool time มานิดนึงนะคะอย่างน้อยก็ขอให้มีติดมาสักหน่อยนะคะเพราะว่าอ่าเริ่มต้น skill เริ่มต้นเกมเนี่ยทุกคนก็จะเอ้ยเริ่มต้นสี่วิห้าวิเท่ากันนะคะแต่ในระหว่างเกมเนี่ยมันค่อนข้างมีผลเหมือนกันนะคะ cool time เราอย่ามองแต่แค่ในส่วนของเริ่มเกมนะคะก็ให้ทุกคนลอง test กับทีมดูก่อนอ่ะมาดูภาพช้ากันนะคะอันนี้ turn ที่หนึ่งนะคะนี่เห็นไหมการ skill นะคะ นี่ลำดับน่าจะเรียงจากขวาไปซ้ายนะคะของทีมเซฟ ดูตำแหน่งการยืนนะคะจะเห็นนะว่าเอิมทวิสลี่นะคะไปยืนหน้าเอ่อนางฟ้าทะเลไม่รู้ไปยืนทำไมนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราเจออีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นพายฟักทองเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์นะคะที่จะโดนตีเนี่ยหายไปได้ อ่าโอเคค่ะนางฟ้าทะเลสองทางใช้พร้อมกันนะคะฝั่งนู้นกระเด็นไปแล้วหนึ่ง เราแช่แข็งเขาได้ก่อน จังหวะแช่แข็งนะคะจะอยู่เพียงแค่ไม่กี่วิอ่ะเราฉีดปูดนะคะเขาก็หายแช่แข็งพอดีแล้วตัวของเพียวเวลาเซฟนะคะมัน skill ต่อทันทีทุกคนเห็นไหมมัน skill ต่อทันทีนะคะแต่บางคนเนี่ยอาจจะ cool time ไม่ถึงนะอาจจะไม่ได้ skill ต่อทันทีจังหวะกำลังขึ้น skill ปุ๊บโดนแช่แข็งเนี่ยเหมือนใช้ skill ศูนย์เปล่าไปแล้วทุกคนแล้วก็ไม่ได้ heal ด้วยนะคะอันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งที่เซฟเจอมากับทีมตัวเองแล้วนะก็อยากให้ทุกคนลองคำนึงในส่วนของ cool time ระหว่างเกมด้วยนะคะว่า turn ไหนที่เราจะโดนขัดได้ง่ายนะคะเหมือน turn แรกเอ้ยเกือบจะโดนขัดและ turn ที่สองนี่โดนขัดแน่นอนทุกคนก็ให้ระวังเรื่องนี้ไปด้วย เดี๋ยวมาดูนะคะท็อปปิ้งของเซฟกันดีกว่าเนาะเอาเป็นทีละตัวเลยนะคะสมบัติก็อย่างที่เห็นนะคะจะใช้เป็นตำราวิชิตศึกนาฬิกาและเคียวนะคะเพิ่มอัตรา cri เพื่อที่จะได้ทวิสลี่และทุกๆตัวที่เป็น damage นะคะได้โจมตีติด cri มากยิ่งขึ้น โกโก้นะคะ ตอนนี้เซฟเปลี่ยนท็อปปิ้งมา ลดอ่าอันนี้อาจจะบอกว่าเน้นลดความเสียหายเป็นหลักนะคะ อ่าเซฟหามาได้เท่านี้ ก็ cool time ของโกโก้ก็ยังคง สิบแปด ก็ยังคงออก สาม วินะคะ แต่ว่า เออเขาเรียกอะไรลดความเสียหายแล้วต้องแบบแน่นหนึ่งเพราะนางแท้งเดี่ยวค่ะ ต่อมานางฟ้าทะเลนะคะ ยังใช้เป็นท็อปปิ้งเดิมเนาะ ก็ สิบเอ็ดจุดเก้า นะคะ ขึ้นไปเพื่อให้ออก สี่ วินาที เน้นลดความเสียหายนะคะ ยี่สิบ เปอร์ขึ้นไป ยี่สิบสอง เปอร์ขึ้นไป ยิ่งดีเลยทุกคน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยนะคะ อย่างที่บอกไปไม่มีสมบัติตายเกิดนะ ก็จะแตกก่อนได้เลยนะคะ แล้วไม่มีสิทธิ์ได้แบบมาทำ damage ต่อ อะไรที่น้ำแข็งค่ะฮะอาจจะแปลกๆนิดนึงนะคะ ก็เซฟจะใช้เป็น cool time ผสมโจมตี ทุกคนอาจจะบอกว่า เอ้ย damage ไม่พอหรือเปล่า หรือถ้า cool time ล้วนอาจจะดีกว่านะคะ ของเซฟเนี่ย อ่า ทีมเซฟเนี่ยเพื่อให้ออกต่อนางฟ้าทะเลก็ cool time สิบเปอร์แบบเมื่อกี้เนี่ยกำลังดีนะคะสำหรับทีมเซฟแล้วก็เน้นในส่วนของลดความเสียหายด้วยนะคะ อยู่ช่วง เก้าเปอร์ สิบเปอร์เนี่ยสำหรับเซฟกำลังดีนะคะอ่าตัวของทวิสลี่นะคะเซฟจะผสมท็อปปิ้งอัตรา critical กับพลังโจมตีนะคะคู่กันเนาะเพื่อให้อัตรา cri นะคะเพราะทวิสลี่อย่างแรกเลยนะคะ น้องจะเด่นเรื่องถ้าโจมตีติด cri น้องจะโจมตีแรงมากๆทุกคนนะคะ ก็พยายามให้น้องติด cri บ่อยๆลดความเสียหายสำคัญมาก จะเห็นนะคะว่าน้องทวิสลี่เมื่อกี้เนี่ยมันไปยืนอยู่หน้าตัว damage ที่อีกสองตัวนะคะที่เป็น Legendary เนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลดความเสียหายจะต้องมาให้นางด้วยนะคะ ไม่อย่างเงี้ยนางโดนตีตายแน่เลย ผู้ทางทวิสลี่ไม่ต้องสนใจเท่าไหร่ค่ะ ถ้ามีมาก็ดี ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร ต่อมานะคะ เพียวเวลาค่ะ เพียวเวลาเนี่ยก็ลดความเสียหายก็สัก สามสิบเปอร์ขึ้นไปอ่ะกำลังดีนะคะ cool time เอาของเซฟเนี่ยรู้สึกว่าจะมีช่วงที่เซฟบอกแล้วว่าเราอาจจะโดนขัดได้ง่ายนะคะ เซฟก็เลยทำ cool time ตรงนั้นเนี่ย สักหน่อยนะคะ สักสี่เปอร์ก็ได้ห้าเปอร์ก็ได้เนาะขึ้นมา แล้วลอง test กับทีมอื่นดู ถ้าเกิดเราใช้แล้วเราโดนขัดเนี่ยก็ไปหา cool time มาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ ขอเซฟเติม cool time เรื่อยๆ จนรู้สึกว่าตัวเองพอใจเนาะก็เลยใช้เป็นเซตนี้นะคะอ่าทุกคนก็ลองไปอ่าไปทำดูก็ได้นะคะ แต่ว่าไม่ต้อง fix ขนาดนี้ก็ได้นะในส่วนของ cool time ของน้องเพียววิลานะคะ ถ้าใส่เป็นลดความเสียหาย ห้า ชิ้นเนี่ย มันจะได้เอฟเฟกต์เพิ่มอีก ห้า เปอร์ด้วยนะทุกคนมันจะดีกว่านะของเซฟเนี่ย ไม่ได้เอฟเฟกต์ตรง ห้า เปอร์เนาะเพราะว่าจะต้องหา cool time มานะคะท็อปปิ้งเซฟมันหายากนิดนึงเนาะแบบที่ fix เอาลดความเสียหายด้วยเอา cool time ด้วยก็เลยมีการผสมเม็ด cool time เข้ามาเสริมแทนนะคะ ประมาณนี้นะของสำหรับทีมนี้นะเผื่อใครที่จะแบบอยากจะลองไปนำนำไปเล่นดูนะคะทุกคน ค่ะก็ประมาณนี้นะสำหรับทีมทวิสลี่โกโก้นะคะนี่เผื่อใครแบบคิดถึงน้องทวิสลี่อยากนำมาเล่นดูนะสำหรับวันนี้นะคะเซฟก็ขอตัวไปก่อนนะ ก็ใครนะคะที่กำลังไต่ rank อยู่ขอให้เล่นอย่างสนุกนะคะ ไม่ต้องซีเรียสมากเนาะก็ถึงมัดสามมัดสองนะคะกำลังสนุกและดุเดือดเลยเนาะสำหรับซีซั่นนี้เพราะคะแนนโดดสูงไปมากเลยนะคะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมอีกหนึ่งครั้งค่ะ ถ้าตรงไหนผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน part ถัดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย